ตาดาวฝันเห็นโฉนดที่ดินนะครับ มีคำทำนายฝันว่าอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าหากคุณนะ กำลังตั้งใจจะขายที่ดินนะครับ หรืออยากหมุนเงินเอาที่ดินเข้าไปจำนองนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มี ทุกทางด้าน การเงินและอยากขายที่ดินนะครับ นั่นเป็นเพียงเพราะจิตอาวรณ์แต่หากไม่ได้คิดที่จะขายนะครับ ไม่ได้ จะจำนองนะครับ หรือไม่ได้นึกถึงเรื่องของที่ดินเลยแล้วก็ ต้องระวังนะครับในเรื่องของทรัพย์สินที่จะแตกหักสูญหายนะครับ ส่วนการเจรจาทางการค้าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ส่วนเลขมงคลในในคำทำนายฝันก็คือเลขเจ็ดเจ็ดครับแล้วก็เลขห้าศูนย์ครับแล้วก็เลขหกหนึ่งครับแล้วก็เลขห้าเก้าศูนย์ครับแล้วก็เลข เจ็ดเก้าสี่ครับแล้วก็เลข เก้าแปดสามนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดเป็นขวาใจด้วยนะครับ และใครมุ้ยที่ยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจียก่อนหมอดูวิธี สวัสดีครับ